ที่นี่นะคะเป็นอุทยานนะคะอุทยานแห่งชาติเขื่อนแก่งกระจานนะคะวันนี้เราจะพาไปขึ้นเขาพะเนินทุ่งรอบแรกนะคะรอบตีห้า พะเนินทุ่งเขาเพิ่งเปิดนะคะในปีนี้ปี64เนี่ยหลังจากปิดโควิดไปนานนะคะก็เพิ่งเปิดเมื่อ1พฤศจิกา ปีนี้นี่เองนะคะเมื่ออาทิตย์ต้นอาทิตย์นี่เองนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปยังเขาพะเนินทุ่งนะคะเราต้องเสียค่าผ่านทางนะคะผ่านอุทยานนะคะ ราคา100บาทนะคะผู้ใหญ่ เด็กก็ราคาน่าจะถูกกว่านี้นะพอดีต้องขออภัยด้วยไม่ได้ดูให้นะคะอันนี้เป็นรถที่ต่อคิวรอนะคะ การเดินทางขึ้นเขาพะเนินทุ่งนะคะก็ไม่แนะนำให้เอารถขึ้นเองนะคะจริงแล้วเขาก็มีรถสำหรับบริการนะคะเป็นรถเหมานะในราคา 1,800 บาทนะคะคันที่เราขึ้นไปเนี่ยเราก็อาศัยแจมกับเพื่อนในเฟซเพื่อนในเพจนะคะ แล้วหารกันนะคะซึ่ง1คันเนี่ยเขาให้ไม่เกิน8คนนะคะพอดีของคันของเรา8คนพอดีแล้วก็หารกันก็ตกประมาณคนละ220กว่าบาทนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศการเดินทางรอบเช้านะคะรอบตีห้ารอบตีห้านี้เขาให้เราขึ้นถึง8โมงเท่านั้นนะคะเป็นรอบที่1ของการขึ้นรอบเช้า สว่างแล้วนะคะ ก็จะเห็นหมอกฟุ้งเลยนะคะ บรรยากาศเริ่มจะขึ้นไปด้านบนแล้วนะคะ ดูล้อรถ ที่ผ่านลำธารมานะคะ ประมาณ 3 ลำธารนะคะ ลุ้นน่าดูนะคะ มันถ่ายแล้วมันมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวตอนขาลงนะคะ จะถ่ายคลิปที่ผ่านลำธารให้ชมนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศที่นั่งอยู่ในรถนะคะ มันออกทุลักทุเลหน่อยนะคะ ต้องจับไว้ให้แน่นด้วยนะคะ อันนี้เป็นเพื่อนร่วมทริปของเรานะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ มาทั้งหมด 5 ท่านน่ารักมากนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ให้ร่วมแจมด้วยนะคะ และเราก็เดินทางขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นจุดกางเต็นท์นะคะ เห็นไหมคะ เห็นหมอกฟุ้งเลยนะคะ เราขึ้นมาถึงพะเนินทุ่งแล้วนะคะ ตรงส่วนที่เราเห็นนี้เป็นจุดกางเต็นท์ของพะเนินทุ่งนะคะ ก็คือคนที่เขาเอารถขึ้นมาเองนะคะ ก็มากางเต็นท์ แต่ช่วงนี้นะคะ อุทยานเขาจำกัดจำนวนของผู้ขึ้นมานะคะ หรือว่าผู้ที่จะเข้ามาพักนะคะ ซึ่งก่อนที่จะขึ้นมานะคะ ก็ต้องติดต่ออุทยานก่อนนะคะ ก็โอเคนะคะ สำหรับคลิปการขึ้นพะเนินทุ่ง เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะลงบรรยากาศที่อยู่ด้านบนให้ชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เละไหมข้างล่างอะ